ตาไปอยู่หั่น พอไปจำพรรษาแล้ว คำว่าสันติสุข สันติสุข จักเป็นอีหยังจะแม่นประทับใจแฮง ความสุขอันเกิดจากความสงบที่ไม่มีอะไรปรุงแต่ง บ่มีหยังปรุงแต่งจิต สันติสุขนี่หั่น เห็นก็สงบ ได้ยินก็สงบ ได้กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นก็สงบ แซ่บบ่แซ่บก็สงบ เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบร่างกายก็สงบ แม้นึกคิดอะไรก็สงบ นั้นคือสันติสุข โอ้ย จะแม่นประทับอกประทับใจ สันติสุขเกิดขึ้นแต่อยู่ห้องกรรมฐานหลังโบสถ์พุ้นใด อยู่หลังโบสถ์เด้นี่ พี่หลวงตาไปจำพรรษานะ ขอเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ บ่จะแนงเจ้าคุณ บ่จะแนงเฮาไปนะ มาฮอดปุ๊บหลวงตาก็เขียนว่าวัดเก่าสันติสุข เอาเลยว่าซั่นเถาะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพลดนั่ง โอ้ วัดเก่าสันติสุขเจริญไวอยู่ดอกเด้อ เพิ่นว่า หลวงตาก็เลย มันเป็นจั่งใดน้อ ข้าน้อยก็ว่าซะแล้วเนาะ แนวลูกศิษย์กับอาจารย์คือพ่อกับลูกนี่แหม หลวงตาลูกคักปานนั้นได้ความรู้สึก คือกันกับเป็นพ่อเป็นแม่คักอีหลีเด้ ไอ้ความรู้สึก มันเป็นจั่งใดน้อ ข้าน้อย มันมีเหตุอยู่ เพิ่นว่า เหตุให้เกิดความเจริญมีอยู่ เจริญไวดีอยู่ดอกเด้อ เพิ่นว่า ก็ผมออกมาบ่มีหยังเด้ ข้าน้อย มี เพิ่นว่า ก็เรียนเพิ่นอีก ก็ผมออกมาบ่มีครับผม บ่มีหยังเด้ผม มีแหม เพิ่นว่า หลวงพ่ออยู่พุ้นเพิ่นเห็น แต่ว่าหลวงตาอยู่นี่มาอยู่บ่เห็น <laughs> เงิดบ่ มีแหม เพิ่นว่า บ่มีครับผม ยังว่าอยู่ มี ยังว่าอีกอยู่ ก็เลยกราบเรียนว่า ก็ผมออกมา มีแต่โพนโบสถ์นี่แหล้ว ว่าซั่น ซี้ใส่โพนโบสถ์ อันมุงหญ้าอยู่หั่น ป่าไม้หุ้มเบิดขนาดบ่มีหยัง อยู่หั่นละ เพิ่นว่า อยู่หั่นน่ะมันมีวัตถุโบราณเด้อ เพิ่นว่า หลวงตายังกราบเรียนเพิ่นอีกอยู่ กับผมออกมานี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เว้าให้ฟังว่า เขาเจ้ามาลักขุดสองเทื่อแล้วครับผม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ กับผมออกมายังเกือบหัวเข่าพี้ มันหลุบอยู่หม่องสะดือโบสถ์ ขุดก็บ่พ้อดอก โบราณบ่โง่ดอก เพิ่นว่า เงิดบ่ ยังถามหลวงตาว่า อันที่สร้างอยู่บ่โบสถ์ เพิ่นยัง <laughs> ก็คันมันมีก็คิดไว้อยู่ครับผม ที่สร้างอยู่ครับผม คันสร้างหลวงพ่อสั่งไว้เด้อ ห้ามขุด ห้ามก่น ห้ามไถ ห้ามเบิก อันโพน อันนั้นโบสถ์เก่าอันนั้น ห้ามขุด ห้ามก่นเด็ดขาด คันสิสร้างอีหลี สร้างครอบเลยเด้อ เพิ่นว่า เพราะวัตถุโบราณอยู่หั่น เพิ่นว่า หลวงตาก็เลย โอ้ย <laughs> พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเมตตาอีหลี เห็นบ่ จะว่าโบสถ์ได้ทรงนี่ ย้อนนี่ได ก็เลยเอาโบสถ์เก่าไว้ทางกลางเคิ่ง หลวงตาก็ปักเขตซะเลย แล้วจั่งซอยแทบทั้งซ้าย ทั้งทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศเหนือออก เฮ็ดอาสน์สงฆ์ใหญ่ไว้ตรงกลาง มันจั่งบ่ลืม อันนี้ประวัติพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮาได้ ปี 46 มาก็เพิ่นว่าอีกได้ หลวงพ่อก็ดี ปีสร้างวิหารน่ะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ มาเป็นองค์ประธานสร้างวิหาร ถาวรเจติยมหาวิหาร กับหลวงตากับพาพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปย่างเลาะเบิ่ง พวมกำลังสร้างอยู่ สร้างครอบองค์พระพุทธสันติสุข พอย่างไปย่างไปเลาะไปตามป่าตามหยังอะนะ อ้อมไป หลวงพ่อเพิ่นว่า เว้าขึ้นมาลอยๆ วัดละวัดเฮาเด้อ เพิ่นว่า แต่ว่าต้นไม้ของเขาเด้อ เพิ่นว่า เว้าจั่งซี้เด้ สิเฮ็ดหยังต่างๆ บอกเขาก่อนเด้อ เพิ่นว่า อันนี้บ่ได้ถามได้นี่ ทั้งสองเรื่องนี่เว้ามาเป็นฟัง บ่ได้กราบเรียนถามเลย วัดละวัดเฮา ต้นไม้ของเขาเด้อ สิเฮ็ดหยังต่างๆ กับต้นไม้นั่น บอกเขาก่อนเด้อ เพิ่นว่า เห็นบ่ หลวงตาที่ขยายโรงครัวออกมานี่ ต้นยางอ้อมเบิดเด้นี่ 11 ต้นพุ้นน่ะ ประชุมสงฆ์พุ้นเด้ ประชุมสงฆ์แล้วก็ชี้แจงว่ามันจำเป็นต้องขยายโรงครัว กัปปิยภูมิของเรามันน้อยไป มันไม่พอที่จะใช้ แต่ว่าในบริเวณนี้ต้นไม้เนี่ย นับดูแล้วนี่ 11 ต้นเนี่ย ต้นใหญ่ก็สองอุ้มพุ้นได้ อยู่หม่องใกล้ๆ นี่ 11 ต้น เฮ็ดจั่งใดว่าซั่น ปรึกษาสงฆ์ สงฆ์ก็เลยพิจารณากันเลยว่าสรุปซะ คันซั่นเฮาก็เอาออกซะก่อนซะ <laughs> เอา อันนี้มติสงฆ์นะ ไม่ใช่ความคิดของหลวงตานะ ว่าอย่างเดียวนะ ว่าซั่น เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกให้เขาทราบซะก่อน เมื่อมติสงฆ์ตกลงว่าขยายเขตนี้ เขตนี้ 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 หลวงตาก็จั่งอธิษฐาน นึกถึงต้นไม้ทั้ง 11 ต้นนะ เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ขอให้ย้ายจากสถานที่ต้นไม้ตรงนี้ ไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งภายในวัดได้ตามอัธยาศัย ต้นไม้ต้นใดก็ดี สถานที่ที่ใดก็ดี เหมาะแก่ท่านผู้ใด ก็อนุญาตให้อยู่ได้ตามอัธยาศัยเถิด จั่งได้เอาลง 11 ต้น เงิดบ่ ย้อนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เฮาเตือนสติ เฮ็ดนำปานนั้นอีหลีเลย ก็พออยู่ อยู่จั่งซี้นะ